ครับสวัสดีครับพี่น้อง อีสาน ยูทูป กะพาพี่น้องมาติดตามงวดที่ติด โรคลัมปีสกินนะครับ ติดตามไปเลยครับผมอีสาน ยูทูป อ่า มาเบิงนะครับมาเบิงกันแล้วก็ พยายาม ศึกษาหาตัวยาให้พี่น้อง อ่าผู้ที่เป็นนะครับ งวดผู้ใดที่เป็นนะครับก็ ผมก็มาพยายามติดตามและก็ศึกษาในเรื่องการรักษา แต่ละขอกแต่ละฟาร์มนะครับนี่ก็คือฟาร์มหนึ่งอีกนะครับผม พาพี่น้องมาเบิงแล้วก็ติดตาม และจังไดนั่นผมก็ สิพาพี่น้องสอบถามเจ้าของเพิ่นนะครับนี่ถือว่าอาการดีขึ้นแล้วล่ะครับนี่ เบิงแผลในตุ่ม เริ่มแห้งนะครับ เบิงนะครับเด้อผมพาพี่น้องเบิงใน โตงัวก่อนเดี๋ยวผมก็สิถามเจ้าของเพิ่นอยู่ลูกอยู่ อยู่ลูกอยู่ นี่ครับ แห้งแล้วครับนี่ถือว่าแห้งเด้อพี่น้อง อาการดีขึ้นนะครับผม นี่ครับอาการดีขึ้น อ่าหลายๆท่านนะครับหลายๆขอกหลายๆฟาร์ม เป็นแต่ว่าก็ยังกังวลในเรื่องการหาย ผมเบิ่งเลยนะครับงัวน้อยตัวนี้ อาการดีขึ้นครับอาการดีขึ้น เบิ่งเลยครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับพ่อผมอีสาน ยูทูป ก็อยากสอบถามในเรื่อง การรักษานะครับ นะครับผมก่อน พอรักษา แบบพื้นบ้านหรือว่ารักษาหมอเพิ่นมาฉีดให้
หมอมาฉีดให้ก็รักษาแบบพื้นบ้านนำแหน่
อืม
กินกล้วยกินยา ใบโพธิ์นะ
งวดตัวนี้อายุได้จักเดือนพอ
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าและอาการตุ่มนี่เพิ่นเป็นมานี่ได้จักมื้อแล้วที่เห็นไหม
เป็นอยู่นี่มัน ประมาณสิบสี่มื้อ
สิบสี่มื้อละสองอาทิตย์เนาะ
สิบสี่มื้อ
อืม อันช่วงที่เพิ่นเป็นแรกๆนั่น จักมื้อจังเห็น
สองมื้อ
สองมื้อจังไปเห็น
สองมื้อ
แล้วเห็นอาการตุ่มนั่น มันเป็นจังได
ที่แรกมันเป็นตุ่มเป็นผื่นขึ้นทั้งข้างมันนี่
เป็นตุ่มเป็นปืนขึ้นทั้งข้าง
ขึ้นทั้งข้างสามสี่ตุ่มเท่านั้นแล้วไปเบิ่งงัวเขาแล้วว่ามัน
ทั้ง
เพิ่นก็ว่าบ่ฉีดบ่ฉีดห้วยมื้อหลังมาห้วย มันสิตายถิ่มได้นี่ว่าก็เลยเอาเขามาฉีด
อืม งวดตัวนี้สองเดือนป่ะ
สองเดือน
สองเดือนกว่าสองเดือนกว่านี่ภูมิต้านทานนี่ถือว่าอ่อนแออยู่ได้เนาะ
ก็
ถ้าเอาทันก็ไข่ถ้าเอาบ่ทันนี่ไปไวแต่ได้ ครับพี่น้อง
แต่พวกหมอเขายังว่าพวกกัน งัวอายุต่ำส่ำนี้ก็หลายแต่บ่รอด
อืมหลายแต่บ่รอด
หลายแต่บ่รอด
แม่นแม่นแม่น
แต่สามเดือนหาสี่เดือนขึ้นไปขึ้นรอด
เออ
มันมันสิสู้ยาบ่ได้
คือภูมิต้านทานมันมันมันสู้ยาเขาได้เนาะแต่ว่าตัวน้อยนะมันภูมิต้านทานมันสู้ยาบ่ได้เนาะ
สู้ยาบ่ได้
อืมเพราะว่ายาเขาก็ปล่อยแรงแน่ล่ะ
อัดแบกซากเหนียวหมอ
เห็นจักมื้อรู้จักมื้อแล้วพอจั่งได้เอิ้นคุณหมอเพิ่นมาฉีดให้
สองมื้อ
เห็นสองมื้อพู้นบ่
เห็นสองมื้อ
จั่งได้เอิ้นหมอ
ที่แรกมันเป็นตุ่มตุ่มบ่หลายที่แรก
อืม
ตุ่มบ่หลายนะเลยนึกมาเบิ่งมันสิเป็นคืออันเขาว่าบ่โรคว่า
แต่ก่อนรู้บ่ว่าเป็นโรคอันนี้เคยได้ยินอยู่บ่
เพิ่นก็ได้เบิ่งแต่อันนี้แหล้วแม่บ้านเพิ่นก็เบิ่งแต่ในโทรศัพท์
โทรศัพท์โทรทัศน์
เออเพิ่นก็ว่าบ่งัวเฮาเป็นบ่เพิ่นว่าไปเหลือกกัดมันนะ
อ๋อ
มันตัวน้อยมันอ่อนแอ
มื้อแรกคุณหมอมันฉีดให้จักเข็ม
สี่
สี่เข็ม
เป็นยาจังได
เพิ่นก็บอกว่ายาอย่างเดียว
เพิ่นก็บ่ได้ว่า
เพิ่นก็บ่ได้ว่าแต่ว่าเพิ่นหั้กฉีดไปตามอาการให้เรา
มีแก้แพ้แก้หยังนำแน่ล่ะแก้ไข้นำมันก็มันไข้เนาะ
อืม มันก็มีไข้อยู่บ่
โอ้ยไข้แล้วถ้าเราเอามือเดใส่ปากมันมันเลีย
อันบายบายหม้องใดมันจั่งรู้ว่ามันไข้
บายเบิ่งปากมันติล่ะ
ปาก
ปากมันมันสิออกมาทางอันนี้นะ
มันเป็นอาการจั่งใดจั่งรู้ว่ามันไข้
มันร้อนมันร้อนแรง
ร้อนมันอายออกมาบ่
สมมุติว่าเราสิเอาข้าวปั้นปั้นให้มันกินนะ
อืม
มันมันมันเคยกินข้าวเอาให้มันกินแต่มันกินอยู่แต่มันมาคาบมือทางเรา
อืมมันอะมันมีความรู้สึกจั่งใดบัดจั่งรู้ว่าไข้
ร้อน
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 มันหะมันอายออกมาร้อนอืมร้อนทางร้อนทางในเนาะ
ร้อน เดี๋ยวนี้เย็นดีแล้ว
อืมแล้วหมอเพิ่นมาฉีดให้มื้อแรกจักเข็มเกาะ
สี่
สี่บัดนี้หลังจากหั้นมาเพิ่นฉีดจักมื้อเทื่อหนึ่งอีก
สองมื้อสองมื้อมาเทื่อ
สองมื้อมาเทื่อ
มื้อที่สาม มื้อที่สามแล้วมา
มื้อที่สามมาเว้นสองเนาะ
เป็นสอง
เว้นสองมื้อบาดนี้รวมแล้วจากหั้นมาฮอดมื้อนี้จักเข็มแล้วพ่อ
หัวบ่แม่นมันสิบสี่เข็มบ่
สิบสี่เข็มเบิดเงินค่าใช้จ่ายกับคุณหมอเพิ่นเบิดไปแล้วหลายปานใดแล้ว
เบิดห้าพัน
ห้าพันโอ้เนาะอ้าวถือว่าเราได้ช่วยชีวิตเพิ่นไว้เนาะ
ซอยตั่วเฮ็ดจั่งใด
เออ
บ่ซอยก็จั่งใดแหล้วของมันได้มารวมกันพอแรงเนาะ
เออ
<laughs>
เราได้เอาเพิ่นมาไว้นำแหล้วเนาะ
ปลาที่ สิปลาที่มันตายจั่งใดพวกมันลางคนเพิ่นว่าฉีดหยังเพิ่นว่ามันสิแพ้ยาเพิ่นน่ะ
โอ้
แพ้ยาจั่งใดเขาก็อัดยาแก้แพ้นำเพื่อนพวกพวกหมอก็ได้
โอ้ อืม ก็นอกจากหมอเพิ่นฉีดแล้วก็ทั้งพ่อนี่รักษาแบบอื่นมีบ่แบบโบราณบ่หยังเฮา
มันก็มียาฮีโร่
ฮีโร่
ยาฮีโร่แล้วระยะเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้มาเนาะเพิ่นเพิ่นมีเพิ่นไปหลายหม้อง
อืม โอ้
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้มาเด้อมื้อนี้เพิ่นบอกนะครับเอายาฮีโร่ให้กินกับกล้วย
โอ้
มันมันจะกินง่ายเนาะ
ยาฮีโร่ใส่จั่งใด
ใส่เฮาบีบใส่กับอันนี้ติล่ะ
เอาใส่กล้วย
บีบ บีบใส่กล้วย บีบใส่ช่วงกลางๆมัน
โอ้ ยัดใส่หน่วยกล้วย
ยัดใส่หน่วยกล้วยเฮาก็เดใส่ปากมันนะ
นอกจากยาฮีโร่แล้วก็มียาหยังอีกพ่อ
ยาเขียวใบโพธิ์
เขียวใบโพธิ์ให้เทื่อละจักเม็ดล่ะ
ให้ ให้ทีละสามเม็ด
เขียวใบโพธิ์ให้เทื่อละสามเม็ดแล้วก็ยาฮีโร่ให้เทื่อละจักเม็ด
ทีละเม็ด
แล้วก็มียาอื่นอีกบ่
บ่บ่มี
มนต์ประเภททานี่ได้ใช้ยาอื่นทาบ่
บ่มี
บ่มีมีสองตัวยา
ลอง
อืม
เฮาซอยกันไปนะมันหมอเขาก็หลายทางเนาะ
ครับ
เขาใส่ว่าแก้อักเสบนำแน่นะ
ยาเขียวใบโพธิ์ยาฮีโร่ไมซินให้มื้อละครั้งเท่านั้นบ่
ให้หมดแล้วครับ
มื้อละครั้งโอ้คือเราก็บ่กล้าให้หลายเนาะ
บ่กล้าให้หลายเพิ่นเป็น
ย้านมีอาการแพ้ขึ้นมาครับครับ
แก้อักเสบทางผิวหนังนี่ถ้าเราลูบเบิ่งในนี่ช่วงมันเป็นทีแรกถ้าเราลูบ
อืม
ลูบเบิ่งในข้างๆมันนะ
มันเป็นจั่งใดอาการมัน
โอ้ย โบมันสิเป็นตุ่มแบบคักเลยมันเป็นตุ่มมันมันบ่ทันสอดออกมานะ
มันฝังข้างในอยู่
มันฝังอยู่ทางในถ้าเราลูบเบิ่งมันสะดุดกับมือเรานะโอ้ยว่า
มือตุดๆๆๆไปเลยวะ
คักแฮงคักเว้ยบาดงัวกูยังบ่น้อนี่ว่า
อ๋อ อืม
ถ้ามาเห็นจังซี่โอ้ยดีใจแล้วบาดว่ามันสิอยู่สองหนึ่งเอาห้ำให้ก็บ่กิน
ช่วงเพิ่นเป็นใหม่ๆนี่อาการของเพิ่นเพิ่นเพิ่นกินหญ้าแหน่บ่
มันบ่บ่บ่ค่อยกินปานใดดอก
บ่กิน
เออว่าบ่แต่ข้าวกิน
กินข้าว
ข้าวแต่เราปั้นให้น้อยๆ
ข้าวเหนียวปั้นเรานี่ล่ะข้าวสุก
เออข้าวเหนียวปั้น
อืม
กินได้มื้อละหลายเติบอยู่
เพิ่นเป็นอาการบ่กินหญ้านี่จักมื้อล่ะประมาณ
บ่อันบ่บ่กินอยู่อยู่สองมื้อ
สองมื้อ
ซึ่งสองมันเป็นแรกๆสองมื้อซึ่งมันเมื่อยยาแหน่บ่จักมันมันมีไข้นำ
โอ้อาการตอนนี้ที่รักษาผ่านมาความพึงพอใจอาการตอนนี้รู้สึกว่าจั่งใดพ่อ
ว่าว่าว่ามันดีล่ะ
ว่าแม่นดีแล้วเนาะ
ว่ามันดีขึ้นแล้ว
เออยิ้มออกแล้วเนาะพอใจแรงหลายแล้วเนาะ
รอดแล้วล่ะ
คิดว่ารอดแล้วเนาะคิดว่ารอดแล้ว
รอดแล้ว
ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ให้พี่น้องฝากด้วยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์อ่ากด Subscribe นำและ อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อแล้วก็กดกระดิ่งนั่นนะครับกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับ อีสาน ยูทูบ ก็พยายามติดตามตลอดนะครับ งวดที่เป็นโรคลัมปีสกินและก็พยายามสอบถามแต่ละคอกแต่ละฟาร์มนะครับ อ่าเจ้าของงัวเพิ่นมีวิธีรักษาจังใด นะครับแล้วก็พี่น้องครับ ถ้าพี่น้อง แสดงความคิดเห็นมาเลยนะครับเด้อน้อมรับฟังนะครับ แสดงความคิดเห็นมานะครับคอมเมนต์มา ว่ามีวิธีรักษาจังใด มันจังสิดีขึ้นนะครับที่พี่น้องประสบการณ์มาก่อน ก็ซอยแนะนำมานะครับ ผมก็สิได้ ไปบอกพี่น้องที่ประสบปัญหาในเรื่อง งัวเป็นโรคลัมปีสกินนะครับ ซึ่งหาทางออกซอยกันครับผม ซอยคอมเมนต์มานะพี่น้อง ผู้ใดมี วิธีรักษาจังใดนะครับประสบการณ์มาก่อน ใส่ยาอีหยังกินใส่ยาอีหยังท่านะครับ เบิ่งไกลๆก่อนครับพี่น้อง อุ้ยนี่ครับ ยังรู้ละ อืมนะครับ รู้สึกว่าอาการดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อตามที่ผมเห็นนี่ก็คอกนี่ก็ถือว่า รักษาท่าน นะครับรักษาท่านอาการดีขึ้น นะครับ แต่ช่วงนี้หมอเพิ่นก็ยังมาฉีดให้ ต่อเนื่องอยู่บ่พอ
ว่านเพิ่นมาอยู่วันเพิ่นสิบ่ได้มาเด้เพิ่นเว้นแต่ว่าสิโทรหาเพิ่น
โอ้
เพิ่นเพิ่นว่ามันดีแล้ว
ว่าอาการมันดีขึ้นแล้ว
การดีแล้ว
อืม ล่าช่วงที่ว่าอาการดีขึ้นแล้วช่วงนี้ พอยังให้ยาประเภทใด ไปเรื่อยๆบ่
บ่ให้กินแต่หญ้ากินแต่หัวอาหารธรรมดา
อืมเฮาก็บำรุงหัวอาหารไปก็ยาไป ประเภทม้วนยานั่นหยุดใส่แล้ว
หยุดหยุดแล้ว
หยุดแล้ว
เออมันหลายแล้ว
โอ้ ก็ถือว่าดีขึ้นก็ดีใจนำเด้อพ่อเด้อ
ดีอยู่
ดีใจนำครับดีใจนำ ผมอีสาน ยูทูบ ก็เป็นสื่อหนึ่งนะครับ ให้พี่น้อง ได้ศึกษาและก็หาความรู้นำ ผมไปแต่ละคอกแต่ละฟาร์มนะครับ แต่ละคอกแต่ละฟาร์มเพิ่นก็มีอาการดีขึ้นก็ดีใจนำเพิ่นนะครับฟาร์มนี่ก็คือกัน อาการดีขึ้นผมก็ดีใจนำอ่าครับดีใจนำหลาย ครับพ่อผมอีสาน ยูทูบ ก็ขอบคุณอีพ่อหลายเด้อ
ครับ
ที่ให้รายละเอียดและก็ให้คำแนะนำและให้ถ่ายคลิปพี่น้องให้ได้เบิ่ง เรื่อยๆนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจังพอกับผมใหม่นะครับสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ฟาร์มใดก็จังติดตามนะครับอาการดีขึ้นหรือทรุดลงก็ติดตามช่องอีสาน ยูทูบ ไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ